นี่คือพี่ต้นใช่ไหมพี่โต้งใช่ไหม
โต้ง
คู่เดิมนี่นา ใช่
สบาย
ใช่ปีที่แล้วพี่ก็ครั้งพี่เคยพูดเขาอยู่ใช่เหรอ
เคยเคยเคยเลยว่า ไม่รู้ เจ้าของห้องเขาอยู่ก่อน
ไม่แล้วเราที่เราลุ้นคู่ผสมสองมือ
เขาน่าจะลุ้นกันหลายคู่อยู่นะที่เราลงไปเนี่ยเพราะว่า
เก้า
เขาเรียกไงเราต้องได้อย่างน้อยคือ
เก้าสิบ
เพราะคราวที่แล้วเราได้ประมาณสี่
เก้า ผมบอกนี้ แต่หลังพัก เขาก็หยุดหยุดยาวเด่นก็สลับกันมา แต่ ไทยก็ พี่น่าจะเป็นตัวยืนอยู่แล้วน่าจะได้ที่สองอยู่แล้ว ก็คือแต่ว่าก็อาจจะสลับบ้างโต้งพี่โต้งก็อาจจะแบบเก็บมือไว้อะจะลงเกือบ
อันนี้มือวางไม่ใช่อาวุธลับ
ไม่มีตก
ต้นเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
นี่แกวิ่งล้อนะเนี่ย แกวิ่งล้อนะเนี่ยเฉลิมพลที่ไหน
เยี่ยมเยี่ยมเหรอ
เขามือเขาสองลูก เขามีเขาสองลูก
อ๋อเยี่ยมมันรอผู้ผสม ต้องกลับเป็น
ซ้อม
กลับเป็น โอ้ยพี่ขนาดตั้มกับแบงค์มันเอาไม่ได้เลย กำลังคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไง
ได้ดีก็น่าจะซ้อม
ก็เดี๋ยววันศุกร์ก็จะไป วันศุกร์จะไปหาที่
ส่ง
คือถ้าผมอยู่พระรามถ้าผมอยู่บางแก้วน่าจะได้ซ้อมง่ายแล้วก็จะไปไกล
พี่ก็เมื่อวานเมื่อวานก็เข้าไปที่ ผมผิด โอ้โหจันแต่เขามันก็จะแข็งเนี่ย
สาม
ตีที่โดนตีโดนผมก็แค่
ฟังว่าโคตรทนเลย
เออเดี๋ยวเอก
โอ้โหโดนหัวมันหนักแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราหน้ากี่คนอยากอยากได้ลูกรอบนี้ไม่ทันเลยเพราะว่า
ชินไม่ได้ชินทำไว้
เพราะว่ามันก็ต้องเล่นดีๆไปเจอพวกไอ้ร้านพวกอะไร
ร้านเขา
แล้วก็ ปัด เล่นมันเข้าไปดีกว่า
เป็นโควิด
เขาบอกว่ามีคนดีครับ เขาบอก
ตีไม่ได้มันไกลอ่ะ ไม่ไม่ผมไม่สำโรงไกล
อ๋อ เอ้ย อ๋อ
เหมือนตอนนี้เขาจะไฮเทคกว่าฮอกอายนะ
เออบอกว่าดูได้เลยเหรอ
ดูได้เลย แบบเรียว
เอาเว้ย
ไม่ตายเว้ยไม่ตาย
เอายกต่อด้วยโน้นอ่ะ คราวที่แล้วนี่ไม่มีคอร์ดก็ไอ้แล้วเพราะถ้าเกิดว่าตอนหลังเหลือกันคอร์ดเดียวแล้วมัน เลยนะ